ก็เดี๋ยวไปหาซื้อเอาฮะ ดูว่ามัน ชุ่มไปเปล่า เอาคร่าวๆนะท่านเนาะ อันนี้ถือว่า ง่ายเนาะ เพราะว่าถ้ามันเป็นรูปมันจะยาก โอเคงั้นเราวาดคู่แล้วกันเนาะ อันนี้ขั้นแรกนะครับแล้วก็ขั้นต่อมาก็ อันนี้ไม่มีข้ออ้างนะเพราะว่าเราสีเราครบอ่ะนะ ที่ซื้อมาเนี่ย สีไม่โคตรเยอะเลยครบตั้งแต่มีพุทธศิลป์มาใช่ไหมออย อันนี้ถือว่าสีเด็กๆก็ครบที่สุดเลยนะ ต้องขอบคุณบารมีเจ้าบ้านนะเนี่ย แสงเข้าขวานะ
รู้สึกจะลอยหลายภาค โอ้ น้ำหนักเบาขึ้นเยอะเลย
คล้ายๆกันนั่นแหละเพราะว่า เวลาอย่างผมมีปัจจัยซื้อนู่นซื้อนี่ได้ไม่ใช่ว่าเรา รวยนะแต่มันแต่งานศิลปะนั่นแหละ แต่ผมก็จะไม่โพสต์ลงเฟซนะ เดี๋ยวแม่งไม่มีใครมาทำบุญเดี๋ยวไม่มีใครมาช่วย หาว่าอาจารย์รวยแล้ว จริงอาจารย์ไม่ได้รวยอ่ะ นี่ฮะลงประมาณนี้
แค่เหลือกินเหลือใช้
เหลือได้แหละเหลือขอเลยแหละ <laughs> ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
เข้ากล้องหมด
อันนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเซ็น
นี่ครับมันจะเป็นลักษณะของการวางคู่เนาะหลบนิดนึงท่านหนู iPad นิดนึง เรียก iPad iPhone นั่นแหละ จำชื่อไม่ได้ไงเรียก iPad ไปก่อน
Right point, right สีแดง Right.
เนี่ยเราก็พยายามให้มันน่ากินอ่ะเขียนยังไงได้ให้มันน่ากิน ก็ล้างให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ใช้น้ำเปล่า
บิว
เขียนนี้ก็ได้ให้มันน่ากินอ่ะ นี่ลงไปเลยไม่เป็นไร รอบๆแล้วก็เปลี่ยนเพื่อการให้มันเล็กลง นี่ครับก็เอาสี ตัวนี้บวกกับแดง แดงที่บอกอ่ะมันจะออกไปเป็นอย่างนี้นะท่านเห็นไหม จะเป็นสีอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเดินขอบ
เขาเรียกแดงอะไรครับ
เรียกว่าน้ำตาลแดงครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความอุตสาหะแต่ละคนนะว่าแบบ มีละเอียดแค่ไหน
เข้าไปใน มันบังตัวทุกอย่างไง เข้าไปอยู่นี่อยู่ข้างหลังอยู่นี่
ไม่เป็นไรมันเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ออกก็ได้
งานที่มันตาสั้นตัว ไม่ต้องแย่งกันคุณกันมาอยู่ตรงนี้เร็ว
ในเวลาถ้าเราล่างอย่างเงี้ยถ้ามันมีน้ำอยู่มันจะไม่เข้มครับ เขียนยังไงก็ได้ให้มันน่ากินอ่ะ ถ้าเขียนแล้วมัน ครับครับเจอกันไอ้หนูเจอกัน
ยินดีด้วย
ดีละสุดยอดแล้วมาเรียนอ่ะมาเรียนทั้งที่ไม่ได้มีชั่วโมงเรียน ถือว่าดีไงครับ เสียสละ
ในตัว
เมื่อกี้ก็ให้เงินให้อะไรเขาไปแล้ว ผมช่วยเด็กเยอะครับแต่ว่ามัน ไม่ได้มาบอกอะไรนะ ลักษณะของคู่มันเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอ้ยตั้งใจถ่ายมากสุดยอดไอ้หนู เห็นแล้วไม่กล้าวาดต่อเลย มีความตั้งใจสูงเกิน แต่ผมจะพยายามเขียนให้มันน่ากินกว่าของจริงนะของจริงสีมันไม่ค่อยสวย
สีมันแห้งอะครับอาจารย์
นะครับใช่ จับอย่างเงี้ยครับจับปลายให้มันคมๆอ่ะ แล้วก็น้ำหนักที่3ก็ค่อยๆเน้นไป เนี่ยฮะแดงที่ผมไม่ซื้อ แดงลึกอ่ะคิมสันเล็กอ่ะ เราก็ไปแตะขอยืมเขียวนิดนึง นิดเดียวก่อนนะมันจะออกน้ำตาลแก่ๆไหมแล้วก็แดงเข้าไปแตะอีกรอบ แล้วเราก็ค่อยๆดู ค่อยๆหลีตาดู จับเส้นมันคมๆเด้อ เน้นเป็นบางที่เฉยๆนะ อันนี้เขาเรียกว่าปาดแบบแห้งนะครับ แบบไม่มีน้ำอยู่ อันนี้เป็นรอยลึก ลักษณะขึ้นลักษณะแบบนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งไปรีบ ทับน้ำหนักนะครับเพราะว่า มันจะกลายเป็นทุเรียนที่ทิ้งไว้หลายวันน่ะ
ทุเรียนเน่า
นั่นแหละคือทุเรียนเน่าแหละ
มาใส่น้ำเยอะเกิน
นี่ครับ ของจริงมันไม่ค่อยสวยเดี๋ยวต้องสร้างใหม่ สีมันเริ่มมาแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เนี่ยค่อยๆเน้นปูเข้าไปครับไม่ต้องรีบทำให้มันเข้มนะครับ เราก็ค่อยๆเพิ่มแดงแล้วก็ขอยืมเขียวนิดนึงแล้วก็แดง เวลาเพิ่มน้ำหนักอะลดน้ำลงแล้วเพิ่มสีเยอะขึ้นแค่นั้นเองครับเวลาคัด คือเวลาผมสอนนี่ผมจะไม่ได้สอนเป็น water color แบบ สีน้ำจ๋านะพยายามสอนเขียนให้มันแน่นๆนะครับ เห็นไหมมันก็จะเข้ม แค่ตรงปลาย ค่อยแตะไป คือถ้าเราเข้าใจปริมาตรเข้าใจวัตถุครับ มันจะเขียนง่าย จะเข้าใจ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่สวยเดี๋ยว นี่สักสองคู่แล้วกันเนาะ จริงมันน้อยไม่สวย ทีนี้เราก็เน้นเฉพาะขอบพอละ เราก็เอาน้ำเงิน Passion Blue นะครับน้ำเงินสุดท้ายบวกกับแดง บวกกับแดงแดงลึกที่ผมไปซื้อมากับเพื่อนๆนะ เราก็ค่อยดูไป เน้นเฉพาะบางที่ลองหลีตาดูครับ อันนี้จะเป็นการให้ได้สักประมาณสัก 70% เนาะ เขียนให้ได้แบบนี้ก่อน เนี่ยเวลาถ้ามันปาดแห้งอ่ะมันจะเห็นเป็นพื้นผิวของตัวของ ทุเรียนมันนะครับ คือจะไม่ตัดเส้นทั้งหมดนะครับ เวลาเขียน เห็นไหมสีมันยังชุ่มอยู่ ได้อยู่ ต้องพยายามโม้หน่อยมันไม่ค่อยสวย ของจริงมันไม่สวยอะ ไอ้เข้มนี่มันจะไม่เข้มหมดนะครับ ถ้าลองหลีตามันจะเข้มเป็นบางส่วน แล้วตรงนี้ก็ถ้าจะละเอียดก็ต้องมานั่งเก็บอย่างนี้อีกอะ เนี่ยอย่างนี้อีกอะ นี่ค่อยว่ากัน ทำน้ำหนักให้ได้ก่อน อันนี้มันไม่สวยผมก็จะแบ่งผู้ให้มันเยอะขึ้นหน่อย มันไม่ค่อยสวยเนาะผู้ เนี่ยลักษณะมันจะมีลักษณะที่มันผลไม้ต้องเขียนให้มันน่ากินนะครับ ของจริงมัน ไม่ต้องงงนะทำไมมันเขียนไม่เหมือนแบบเพราะว่ามันไม่สวยของจริงมันไม่สวย เขียนลักษณะอย่างนี้ก็ได้ให้มันน่ากินอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อันนี้เราทิ้งไว้ก่อน แล้วเราก็มาทำอันนี้ต่อ มาทำ ในส่วนของ ไอ้นี้ก่อน ถ้าขอเก้าอี้ได้ไหม อันนั้นก็ได้เก้าอี้ท่านก็ได้มา ครับมา ปวดขา ผมแสงเข้าทางขวาเหมือนเดิมเด้อ เนี่ยเราก็ค่อยมาดูลงหนัง เนี่ยเวลาลงเราก็ลงอย่างนี้ฮะลงแบบชุ่มๆอย่างนี้นะ เราจะลงแบบถ้าทุเรียนจะลงแบบแตะๆอย่างนี้นะครับ ลงแบบแตะๆแตะสลับกันนะ แล้วมันจะมีลักษณะของสีขาวๆขึ้นชั้นแรกอ่ะ
ใช่ของครั้ง
เนี่ยตรงนี้ ลักษณะอย่างนี้ นะครับ อันนี้คือเขียนแบบคร่าวๆเด้อ นี่ครับ ลงนี้ชั้นแรกไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาเหลืองเนี้ย ไปบวกกับ ฟ้าก็ได้ถ้าไม่มีสีเขียวขี้ม้านะ เนี่ยมันก็จะเป็นเขียวขี้ม้าละ ก็รีบกันให้มันคมๆหน่อย เราค่อยมาดู นี่ครับ ให้สีมันแตะเร่งเข้าหากัน ยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องของอันนี้นะ
น้ำ
เรื่องของหนามแต่ว่าเวลาแตะมันต้องแตะให้เข้าใจนะครับเนี่ย ให้สีมันวิ่งเข้าหากันเนี่ย แตะให้ได้น้ำหนักปริมาตรก่อนอย่าเพิ่งไปไล่หนามนะ ให้มันเป็นจ้ำๆอย่างนี้ก่อน
ทรงเริ่มมา
เหมือนดอกเข็มอะครับค่อยๆแตะเข้าไป เว้นบ้างแตะบ้างเว้นบ้างแตะบ้าง ผมต้องมีสมาธิกับทุกอย่าง ทั้งวาดด้วยทั้ง ต้องไม่สนใจเสียงด้วย แต่มันก็ไม่สนไม่ได้ไง มีหูไงมันต้องได้ยินไง นี่ฮะเขียนคร่าวๆอย่างนี้ไปก่อน
กล้องเข้าไหมครับแม่นี่
ประมาณอย่างนี้อ่ะ
เอียงเอาหรอก
ทีนี้ก็พู่กันเราก็ต้องมีประมาณเบอร์นี้ พวกเบอร์ที่มันคมๆแบบนี้ เอาไปไล่น้ำหนัก นี่ครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมอะแต่ว่าคราวนี้เราจะเริ่ม มาจ้ำสุดท้ายละเพิ่มให้พู่กันมันเวลาจับก็เอาปลายจับให้มันเหมือนมีดหน่อย เหลืองๆแตะ
หาคมคมกว่านี้ก็มีดแล้ว
ฟ้า นี่แล้วก็เอาแดงนิดนึงนิดเดียวนะ
ก็ได้
เขียวเขียวที่มีละผสมกันแห้งละ แดง ผสมเยอะมันก็กลายเป็นน้ำตาลนะครับ
เขียวเขียวแดงแดงน้ำเงินหน่อย
ผสมอ่ะ
อ่ะ
นี่เออนี่ก็ได้เหมาะกับที่
ไอ้หนูลบหน่อย ไอ้หนูมองอยู่นั้นมองเห็นไหมน่ะ
เห็นอยู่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  เห็นแล้ว
นี่ฮะเวลาแตะให้มันเป็นปลายของ อันนี้บ้าง คมบ้างไม่คมบ้างก็ไม่เป็นไรฮะ แล้วแต่เราอ่ะ มันจะมีลักษณะของ
อ๋อ
คู่สี เนี่ย คือปกติเวลาถ้าเขียนทุเรียนเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่าอยู่ดีไปเขียนเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะมันต้องค่อยๆแตะนะ นี่ แล้วเวลาดึงเข้าหาเนี่ยมันจะคมปลายมันจะคม เนี่ย
อ๋อ
อ๋อไปก่อน
<laughs> พี่โคตรไกลเลย
อ๋อทุกอย่างเราอะ เรานี่เข้าใจทุกอย่าง แต่เวลาเขียนไม่เป็นอีกอย่าง นี่ฮะแล้วเวลา
ลูกค้าไม่ทราบอะไรเลย
ลักษณะของพวกเนี้ย สมมติตรงนี้ตรงว่าตรงนี้นะเราก็เอาแดง ไปบวกอัดเข้าไปเพราะว่า สีมันจะออก ตุ่นๆนะครับเขียวๆตุ่นๆแดงๆนะ สมมตินะน้ำเงิน แดง แดงเยอะเกิน ฟ้า เขียวเขียว สมมติเนาะสมมติเอาน้ำหนักที่เข้มที่สุดนะสมมติผมจะคัดตรงนี้ให้มันออกมานะ นี่ครับ เห็นไหมว่าสีมันจะวิ่งเข้าหากัน เห็นไหมเวลาแตะเข้าไป ตรงนี้ก็เนียบหน่อย มันจะไม่ใช่ตัดทั้งหมดนะครับมันจะกดเข้มแล้วก็ปล่อย กดเข้มแล้วก็ปล่อย เนี่ยเห็นไหม
อันนี้เป็นเงา
ใช่เป็นเงาทางเพราะว่าแสงของผมมันเข้าทางขวาไง อันนี้ให้เข้มเลยก็ได้อันนึงจะได้มาช่วยหนุนน้ำหนัก นี่ ไอ้ที่เราลงไว้จ้ำๆอ่ะมันจะช่วยทำให้รู้สึกว่ามันเป็นหนามอ่ะ มันนึกออกไหม แต่ว่ามันจะหนามมันจะคมไม่คมมันอยู่ที่กับการที่เราเหลาพู่กันให้มันคมอ่ะครับ แล้วก็จับบีบๆหน่อย เห็นไหมหนามแทรก ต้องให้มันรู้สึกว่ามันเป็น ผมถึงบอกว่าผม จะต้องทนผมไม่ต้อง อยู่กับทุกอย่าง
เอาอีกนะครับ
ถ้าเป็นเรานี่ยังไงเนี่ยฮะเฮงอยู่ที่วัดวาดอยู่แล้วแบบ มีหัวเราะบ้างมีนู่นมีนี่เราจะทำยังไงเนี่ย มันจะมีสมาธิเขียนยังไง
เหรอคะ
เดี๋ยวผมพาไปวาดรูปพระสงฆ์พระสิงห์นิด ผมเมื่อก่อนผมไปวาดนี่นักท่องเที่ยวนี่นั่งอยู่ข้างหลังเลยนะ ที่กูขยับตัวก็ไม่ได้
เอ้าทำไม
มันคือ
เอ้าก็มันนั่งอยู่ข้างหลังนี่เลยไง
อะฮะ
คอเนี่ย
มันยืนอยู่นี่ไงยืนอยู่ข้างหลังเลยไง
ขยับตัวไม่ได้เลย
มันเป็นต่างชาติด้วยไงภาษาคนญี่ปุ่นไม่รู้จะพูดยังไงก็เลยต้อง นั่งวาดไปจนเป็นชั่วโมงอ่ะกว่ามันจะลุกไปอ่ะ ทำไงอ่ะ
เก่งนะครับ
มันก็ยืนไปชั่วโมง
อ้าวก็เขาสนใจไง
เก่งนะครับตอนวาด
อืม
ก็เก่งดีครับ แต่ถ้าใหม่ๆอ่ะ ท่านจะมือท่านจะรวนแบบ อย่างนี้เลยนะ ท่านจะเขียนไม่ได้นะ
ใจสั่น
แล้วผมจะเก่งไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวก็รู้เรื่องไอ้หนู
ผมก็ยืนพูดกันให้มันเลย
เนี่ยฮะมันจะค่อยๆออกมาทีนี้ทีละนิดอันนี้ยังไม่น้ำหนักยังไม่เข้มสุดนะ อันนี้คือทำคร่าวๆให้ดูเฉยว่ามันจะประมาณนี้ เนี่ยท่านก็นับไปเลย เดินเส้นอย่างเงี้ยสัก200เส้น300เส้นนะครับท่านนับไป อันนี้คือการเก็บอย่างเงี้ยพวกเนี้ยเราสามารถมาเก็บได้เห็นไหมพวกเนี้ย แต่ผู้กันเวลาจะให้มันเข้มเนี่ยเราแตะเราก็ใช้นิ้วบีบ เพื่อจะเหลาให้ผู้กันมันเข้มผู้กันมันคม อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะมี กะหรืออะไรบางอย่างของทุเรียนอ่ะเราก็ค่อยๆทำ เขาเรียกว่าเก็บให้มันละเอียดอะครับ แต่เราจะไม่ตัดทั้งหมดนะ โอ้โหคนเขียนต้องหลับหรือเปล่าเนี่ย นี่เนาะเนี่ย แล้วเราก็อาจจะอัดน้ำหนัก
เงินผม
เต็มที่เข้าไป
วาดวาดคือวาดไปวาดมาจะรับนะครับรับคา
วาดภาพได้เหมือนจริงมากผมได้กลิ่นทุเรียนเลยครับ
นี่ฮะ
รีสอร์ทรับคาสีนะครับ วาดไป
เนี่ยแต่ปลายมันต้องคมนะครับเนี่ย
มีอยู่ข้างอยู่ พักหนึ่งก็ ผมก็
เนี่ย คือสีน้ำเวลาถ้าเขียนอะสีมันจะ drop ลงไปเยอะมาก เนี่ยสังเกตว่าเวลาถ้าผมป้ายพู่กันนะผมจะจับอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะกดเข้าไปนะต้องสังเกตนะกดไปปุ๊บแล้วผมก็จะค่อยปล่อยอย่างนี้ กดแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ เห็นไหมเวลากดแล้วก็ปล่อยอย่างนี้ ผมจะไม่เดินน้ำหนักให้เท่ากันนะเวลาเขียนนะ อันเนี้ยคือสีมันใกล้แห้งแล้วเราก็ค่อยๆเก็บเส้น อันนี้คือเทคนิคก่อนขึ้นเนาะอันนี้เริ่มเก็บรายละเอียด
อันนี้อะไรอ่ะ
เสื้อดำผมเสื้อพวกง่ายมากครับ น้ำเผา
เนี่ยครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความอุตสาหะเวลา ถ้าเราเขียนอะว่าเราจะ ตั้งใจเขียนแค่ไหนต้องมีสมาธิแค่ไหน เห็นไหมคู่สีมันจะค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิด เนี่ย นับไปประมาณ300หนามอะ น่าจะ300-400ครับแตะเข้าไป ถ้าไม่ถึงแสดงว่าทุเรียนปลอมแล้ว
เอามาเขียนกองทีนี้ เอาน้ำมากองไว้นี่
เนี่ยฮะแตะถมบ้าง เก็บละเอียดบ้างไม่เก็บละเอียดบ้าง มันจะได้ไม่แข็งกระด้างนะเนี่ยพวกนี้เราก็ค่อยๆเก็บ ถ้าท่านตายดีท่านมองเห็นชัดๆท่านก็ทำให้ละเอียดกว่าผม ผมเขียนคร่าวๆให้มันเป็น เดี๋ยวผมจะเขียนเฉพาะด้านนี้เนาะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นลักษณะของ อันนั้นไป
ใส่เงาไป
สีน้ำเวลาถ้ามันเขียนสักพักหนึ่งอ่ะมันจะแห้งพอแห้งปุ๊บน้ำหนักมันจะหายหมดแล้วครับที่เราลงไว้แต่แรก เราจะเขาเรียกว่าต้องโอเวอร์ไว้ก่อน เห็นไหมเนี่ยเวลาหนามพวกนี้ ตรงนี้มันค่อนข้างจะแห้งละ พอมันจะแห้งปุ๊บ เราก็ต้องลงน้ำใหม่อีกรอบ ใช้เดิมนี้ก็ได้ครับ กลับไปเริ่มต้นใหม่อีกรอบเพราะว่าน้ำมัน สีมันแห้งแล้ว โอ้โหสุดยอดนับถือใจคน เดี๋ยวไอ้หนูหลบก่อน เนี่ยถึงเวลาลงเฟซจะต้องตัดต่อหน่อย ลงแบบนี้ไม่ได้อะ เขาจะงงว่าทำไมอาจารย์เขียนไป พูดอะไรไปก็ไม่รู้
แดกต่อหลายครับ
ไม่เป็นไร ถ้า คนรุ่นนี้เก่งเยอะ
ขนุนจานก็น่ารักดีเนาะ
ขนมเนี่ย
ขนม
พูดซะ แน่หนู
อ้าว
ไม่เป็นไรเป็นบาลีเป็นอย่างนี้ปกติ เป็นอย่างนี้แหละ เป็นเรื่องธรรมดา เดี๋ยวก็ชินไปเอง เนี่ยถ้าแสงมันเข้าทางขวาผมจะเน้นเฉพาะทางนี้
อืม ละเอียดมากเลยเนาะ
ไม่อันนี้ยังคร่าวๆครับแบบ
นี้ถ้าวาดน้ำตาลทรายไม่ยากเลยนะ
น้ำตาลทราย
ชีวิต เหนื่อย
เนาะนึกว่าแต่สี่เหลี่ยมเนาะ
ผมว่าน่าจะเหนื่อยมากกว่านะ
อ่ะถ้าลองเอาไปไกลๆเฉพาะด้านนี้นะครับเฉพาะด้านนี้นะ อ่ะถ้าลองไปถือเราลองไปถือไกลให้เพื่อนดู วางตรง
โอ้ โหสวยมาก
เห็นไหมนั่นแหละ ถ้าลองดูจากของจริงถ้าลองเทียบกับของจริง
วางข้างหลัง
ถ้าลองวางข้างวางข้าง
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
เลื่อนข้าง
เออ
มันจะดูของจริงเห็นไหม อันไหนน่ากินกว่า <laughs> ของผมน่ากินกว่าเห็นไหม แล้วผู้ผมใจดีผมแถมมาเยอะนะ อันนี้มันมีคู่แค่นั้นเองผมแถมผู้เยอะเลย
อันนี้หมอนทองจริงๆเลยอ่ะ
อันนี้เฉพาะดูด้านขวานะแต่เวลาขึ้นดูทางซ้ายนะครับเวลาเก็บทางขวาแต่ก็ยังไม่ละเอียดมากนะ มันไม่ใช่เขียวมันไม่ใช่เขียวหมดแล้วพูดกันเนาะมันจะมีแดงแดงเข้มๆเจือเข้าไปเจือเขียว
ครับสีแบบนี้เลย
ประมาณอย่างนี้ประมาณอย่างนี้คร่าวๆโอเคนะครับ
พอละกัน